สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอเจอกับน้องน้ำอีกแล้ว แน่นอนค่ะน้องน้ำอยู่ที่นี่เลยค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสนามบินนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แน่นอนค่ะ ศูนย์รวมรถทำงานทำเงินที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ต้องสาขาสนามบิน เสรีไทยรถสวยเลยนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำแพนกล้องให้ดูนิดหนึ่งนี่นะ ว่าจะเป็นนะคะ ด้านหลังของน้ำนะคะก็คือในส่วนของรถคอกเพลาลอยนะคะ นี่ด้านนู้นก็จะเป็นในส่วนของ รถตอนเดียวโฟวินนะคะ แล้วก็ถัดไปตรงนู้นนะคะจะเป็นตู้ทึบ เดี๋ยววันนี้น้องน้ำจะพามาดูคันนี้เลยค่ะ นี่นี่ คันนี้นะคะ ด้านหลังน้องน้ำคันนี้นะ เดี๋ยวน้องน้ำพาไปรีวิวแบบเน้นๆรอบคันเลยนะคะ กับรถคอกเพลาลอยคันนี้นะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ คอกเพลาลอยนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO นะคะ สองจุดสี่ ENTRY นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะมาอยู่ที่ สองหมื่น กว่านะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพามาดูรีวิวแบบรอบคันแบบละเอียดเลยนะคะ มาที่ล้อหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยางปีใหม่นะคะ ปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ ดูใกล้ๆเลยนะ <coughs> ลายเท่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น แม็กเวล นะคะ เป็น แม็กเวล แซด วัน นะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันนะคะ อืมนะคะ ล้อหลังก็ไม่น้อยหน้านะคะคันนี้นี่นะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของล้อหลังนะคะ เป็นใน เป็นในส่วนของ แม็ก Giant Lenso นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางบรรทุกนะคะของมิชลินนะคะ เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ นี่ยางปีใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ข้างในอาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะคะ ตัวนี้นะคะดำล่าง เออ ดำนอกดำในมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านล่างดำมาให้นะคะ ในส่วนของแหนบนี่บริเวณนี้นะคะ อ่า นะคะ ตัวนี้นะคะแหนบนะคะ หู เราเกาะหูแหนบนะคะ พร้อมกับ เอ่อ ข้อปลายแหนบมาให้ด้วยนะคะ นี่นะ เราไปดูกัน ด้านหลังนะคะ นี่ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ในส่วนของเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทนะคะ เราติดมาให้ คือไอตัวเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนี่ย มีทุกคันนะคะ ของเสรีไทยนะคะ ติดมาให้ทุกคันนะคะ ในส่วนของแหนบตัวนี้นะคะ นี่นะ แหนบทาสีมาแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด แผ่นนะคะ นี่นะคะ โชคไขว้นะคะ อ่า โชคไขว้นะคะ นี่โช้คทั้งหมดหกอันนะคะ โช้คนะคะ ตัวนี้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะนี่ โช้คนะคะเป็นของมิดดีเซลนะคะ ตัวนี้แกนอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ นี่นะแหนบสาแหลกตรงเตงสกีอะไรนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆจัดเต็มแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวนี้ข้างหลัง ไอตัวย้อยหลังนะ ไม่ได้ไอมีมาให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แขวนไว้นะคะ ก็คือไว้หลังรถแบบนี้ ข้างหลังก็ติดแม็กไลเนอร์มาให้แบบนี้เลยนะคะอ่าสวยๆแบบนี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของตัวคอกนิดนึงนะคะ นี่ อ่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเหล็กแป๊บน้ำเงินแซมเลสนะคะ สูง สิบ ชั้นครึ่งนะคะ บรรทุกได้ถึง สี่ถึงห้า ตันเลยนะคะ ตัวนี้นะ แข็งแรงนะ ไม่ห่วงนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถนิดหนึ่งนะคะ ดูในส่วนของรถนะคะ นี่ ไล่ดูไปทีละจุดเลย นี่นะคะ ตัวนี้ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกแล้วก็ แคปนะคะ เปิดได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะคะ นี่ ข้างหลังก็ ตัวนี้ ตัวนี้ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ ข้างหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าใหม่เอี่ยมนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เดี๋ยว ดึงตรงนี้นิดนึงนะคะ ดูในส่วนของ นี่เม็ดอาร์ตนะคะ ของเรานะคะ การันตีนะคะ คือของเราเนี่ยรถสวยจริงๆนะคะ รถสวยไม่พอนะคะ ยังรับประกันนะคะ ในส่วนของไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะ อ่ะ นี่ดูบริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ เรียงตัวสวยนะคะ ยังคงสภาพเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ ไปดูด้านในกันนะคะ อ่า แอร์นะคะ ปรับได้นะคะ อ่า รอบทิศทางเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ นี่ด้านหน้าพวงมาลัยนะคะ ก็มีในส่วนของ แอร์แบ็ก นะคะ จอนะคะ นี่ เป็นจอแบบนี้เลยนะคะ เป็นจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ภายในเบาะก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ เบรกมือนะ บอกเลยว่า แน่น นี่คือแบบกดไม่ลงนะ แน่นจัดนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเบรกมือนะ แน่นมาก แน่นจนกดไม่ลงนะคะ นี่บีบ อื้อหือ นี่อยากให้ดูนะ กดไม่ลงนะ แล้วก็ <laughs> มันแน่นเกินนะ อะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เกียร์นะคะ เกียร์ออโต้แบบ เออ เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ เออ ตัวนี้นะ เดี๋ยว แอร์นะคะ ปรับแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว ให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะ อืม เห็นไหมคะ สองหมื่นกว่านะ สวยมากนี่ เครื่องเล่น เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ ได้ห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูทุกๆจุดนะคะ ไล่ไปทีละจุดนะคะ นี่นะคะ ดูบริเวณคานหน้านะคะ บอกแล้วว่าของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะ ดูรอยรูบริเวณเม็ดอาร์ตบริเวณคานได้นะคะ ยังกลมสวยอยู่ทุกเม็ดนะคะ นี่นะคะ มีแผ่นเพจนะ ตัวนี้ปียี่สิบเอ็ดนะคะ แผ่นเพจก็ปียี่สิบเอ็ดนะคะ บริเวณเม็ดอาร์ตนะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์ตบริเวณฝากระโปรงนะคะ นี่นะคะ เป็นรูกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูบริเวณยางนะคะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ เป็นรอยอย่างนี้เลยนะ ตัวนี้เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ โตโยต้าแบบนี้ นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์ใหม่มากนะคะ ฝาครอบโตโยต้าเครื่องแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ส่วนโปรโมชั่นฝากกันไว้นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ มีโปรนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือว่า สามหมื่น กิโลนะคะ โปรนะคะ ช่วยค่างวดนะคะ เอ่อ ห้างวดนะคะ อ่า ใครนะคะ อยากได้โปรนี้ต้องรีบทักแชท inbox หรือว่าจองเข้ามากันเลยเลยนะคะ เบอร์ติดต่อฝากไว้นิดนึงนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ แปดแปดหนึ่ง เก้าหกหกห้า ศูนย์หกสาม แปดแปดหนึ่ง เก้าหกห้า หรือท่านใดสนใจรถนะคะ ก็แวะเข้ามาดูได้นี่นะ บริเวณสาขาสนามบินนะคะ ทางไปสนามบินป้ายแบบนี้โลโก้แบบนี้นะคะ นี่บริเวณด้านหน้านะคะ นี่นะคะ อ่า ด้านหน้านะคะ ส่วนนี้เป็นบริเวณด้านในนะคะ เคยพาทัวร์ไปแล้วรอบนึงนะคะ ใครที่อยากพาให้พาทัวร์นะคะ ก็ อีกสักรอบนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ แต่ว่าพาทัวร์ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แล้วตัวที่รีวิวเป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูตัวอื่นเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาดูได้ หรือว่าเดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวน้องๆพาไปดูอีกรอบก็ได้นะคะ นี่ก็ ให้ดูนะ มีในส่วนของ Isuzu นะคะ เครื่อง สามพัน ด้วยเนาะ อ่า Isuzu เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Revo นะคะ สีขาวก็มีนะคะ ตัวนี้นะ อ่า เห็นไหมคะ คือคอกเนี่ยเรามีให้เลือกหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว สีเทาดำนะคะ แล้วก็มีทั้ง Isuzu แล้วก็ Toyota Revo นะคะ มีตั้งแต่ ปี สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นไปเลยนะคะ จนถึงปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ ของแต่งพร้อมทุกคันนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้เยอะๆนะคะ ว่าคลิปหน้าน้องน้ำจะพาไปชมอะไรคลิปไหนรถแบบไหนยังไง อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้น้องน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ